ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเจอกันทุกครั้งเราก็แอบย้ำอยู่บ่อยๆ Facebook ครัวคุณต๋อยและ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยอร่อยตามสไตล์ของพวกเราทุกอย่างต้องอร่อยก่อนมันจะได้ชื่นอกชื่นใจ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีคำถาม
เชิญเลยครับ
บอกมาเลยเราอาจจะช่วยได้ครับ
มาเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกำลังสัมภาษณ์ผู้สมัครงานในตำแหน่งผู้รักษาความปลอดภัยของสถานีรถไฟอยู่
สายรถไฟครับผม
อ๋อ
นะครับผมก็บอกว่าคุณลองนึกภาพดูว่ารถไฟสองคันกำลังจะพุ่งเข้าหากัน
สองขบวนครับ
สองขบวน
อ่ารถไฟสองขบวนเนี่ยกำลังจะพุ่งเข้าหากันคุณจะทำยังไง
เออ
โอ้ย
ผู้สมัครก็บอกว่าผมต้องยกธงแดงสิครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมบอกอ่ะแล้วถ้าคุณไม่มีธงแดงล่ะ
เออ
ผมก็จะ โบกเสื้อสีแดงแทนครับ
อ๋อก็ยังดีนะ
อ๋อ
ผมบอกแล้วถ้าคุณไม่มีเสื้อสีแดงล่ะ
เออ
ผู้สมัครผมจะรีบกลับบ้านไปตามน้องสาวผมมาครับ
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
น้องสาวผมเล็กของผมผมจะรีบไปตามเธอมาเลย
ทำไมอ่ะ
ผมก็ถามว่าน้องคุณนี่มีเทคนิคพิเศษอะไรทำให้รถไฟไม่ชนกันใช่ไหมครับ ไม่ใช่หรอกครับเพราะน้องผมไม่เคยเห็นรถไฟชนกันจะตามมาดู
คือยังไงมาดูยังไงยังไงก็ชนแล้วล่ะ
ว้าแย่จังเลยเออแต่บางทีสถานการณ์มันสถานการณ์นะเราช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็คงต้องนั่งดูฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
เตรียมว่าเราจะช่วยเหลืออะไรได้ต่อจากสถานการณ์มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแต่อันนี้
หลังจากนั้น ครับ
ใช่
เป็นสถานการณ์ที่ท่านทันได้เองแน่นอนเลยเพราะเราจะมาสอนท่านทำข้าวผัดต้นหอม
ครับ ข้าวผัดต้นหอม
มา
มาวันนี้นะครับผมมั่นใจว่าท่านผู้ชมทางบ้านแฟนคลับครัวคุณต๋อยวันนี้หรือเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ต้องทำเมนูนี้กันทุกบ้าน
ต้องมีทำแน่นอน
ส่วนผสมที่เราจะต้องจัดเตรียมนะครับก็คือต้นหอมสักสองช้อนโต๊ะ
ครับ
นี่ครับ
ไข่ไก่เอาสักฟองหนึ่งก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณอยากจะทานเยอะคุณก็สองฟองเอาว่ากันไปข้าวสวยหนึ่งถ้วยต่อหนึ่งฟองนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ซีอิ๊วสักประมาณสักไม่เกินสองช้อนโต๊ะชอบเค็มมากเค็มน้อยน้ำมันพืชสักสองช้อนโต๊ะพริกไทยเกลือเล็กน้อยผสมผสานกันไปวิธีทำเชฟครับนี่เลยฮะมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองครับอ่าลงในถ้วยครับหนึ่งฟองพอเพราะว่าสูตรนี้เราใช้ข้าวแค่หนึ่งถ้วยหนึ่ง
ครับ
อ๋อครับ
ต่อหนึ่ง นะครับมาใส่ข้าวลงไปเสร็จแล้วใส่ข้าวสวยลงไป
ใส่ลงไปเลยเหรอครับ
ใส่ลงไปเลยครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุด
อ๋อคลุกให้เสร็จแล้วค่อยไปผัด
อ๋อเหรอ
นะฮะใส่ข้าวสวยลงไปโรยเกลือเล็กน้อยคุณผู้ชมโรยเกลือเล็กนะเรา
มีแล้วมีแล้วเราเราผสมไว้หมดแล้วไงนี่ไง
เราใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวนะฮะใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งใส่ฮะอ่ะโอเคแล้วก็คนข้าวได้เลยคนข้าวได้เลยคนข้าวได้เลย
คลุกข้าวกับไข่นะให้มันเข้ากัน
คลุกข้าวกับไข่นะฮะคลุกข้าวกับไข่ให้เข้ากัน
อ๋ออย่างนี้
ให้หมดเลยตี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 ก็ได้นะฮะให้มัน
ใจเย็นครับใจเย็นสิครับ
ให้มันเข้ากัน
มีมือเดียวใจเย็นครับ
หลังจากนั้นตั้งกระทะตั้งกระทะนะครับเพิ่มไฟเพิ่มไฟ
ครับพอ
เออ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 
เอ อ ตึงนี่ตั้งกระทะ ตั้งกระทะนะครับอาใส่ลงไปนิดนึงแต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็สามารถที่จะใส่ตอนที่เราผัดได้อีก
ครับ
นะครับใส่น้ำมันครับผู้ช่วยเชฟฮะ
ครับ
ผู้ช่วยเชฟเอาน้ำมันใส่
เดี๋ยวผมไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวใส่ให้
เฮ้ยใส่น้ำมัน
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
นี่ครับ
น้ำมัน
ทำได้คนเดียวบอกเลยมาจะใส่อะไรบ้างบอกบอก
น้ำมันใส่ลงไปในกระทะก่อน
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันปั๊บเข้าไป
อย่าเยอะป่ะพอพอได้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 
เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
ต้น ต้นหอมสักครึ่งหนึ่งพอครึ่งหนึ่งไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดฮะเพราะเราหั่นมาเยอะไปนิดนึงนะครึ่งหนึ่ง
อ๋อผัดต้นหอมก่อนเหรอ
ผัดต้นหอมครับพอละเชฟฮะผัดพอให้มีกลิ่นหอมๆอย่าให้ต้นหอมไหม้เด็ดขาด
คลุกข้าวใช่ไหม
แล้วไง
คุณผู้ชมให้มันสะดุ้งสะดุ้งไฟกลิ่นมันจะขึ้นมาแบบนี้
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ข้าวที่คุณคลุกไข่ลงไป
ใส่มาใส่เข้ามาใส่เข้ามาบับก็ให้
ผัดลงไปเลยครับลงไปให้หมด
บับก็ให้อ่า
นะทีนี้เวลาผัดปั๊บนะครับขั้นตอนนี้คุณสามารถจะเร่งไฟได้นะเร่งไฟเรียบร้อยแล้วเร่งเรียบร้อยนะผัดเลยฮะตอนนี้ก็ผัดผัดไปเรื่อยๆสักนิดนึงเสร็จแล้วนะครับเมื่อได้สักประมาณสักแป๊บเดียวคุณก็ใส่ซีอิ๊วลงไป
แล้ว อ่าเร่งไฟหน่อย อ่ามา
ซีอิ๊วทั้งหมดตรงนั้นเลยครับเราตวงไว้เรียบร้อยแล้วปึ้งลงไปให้นะฮะนาน
นี่ฮะซีอิ๊ว
ก็ทีนี้ก็คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อกระดกกระทะได้ด้วย
ยัง
อ๋ออย่างอย่างอย่างโอเค
ทำเรื่อยๆแบบนี้จนข้าวแห้ง
อ๋อ
และเม็ดข้าวเริ่มดีดกับกระทะนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยดีด
ยัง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 ไม่
ดีด
ยังยัง
ดีดครับยังเปียกอยู่เลย
และ โรยด้วยพริกไทยหรือเกลือเพิ่มเติมแล้วแต่คุณต้องการนะฮะ
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่อยู่นี่ครับ
นั่นคือรอตอนข้าวแห้ง
ใช่ดีดแล้ว
ดีด
ก่อนใช่ไหม
ตอนดีดแล้วดีดแล้วตอนดีดแล้ว
ดีดดีดดีด อ่ะไฟต้องแรงสุดๆไปเลยนี่คือสุดแล้วนะฮะสุดแล้วสุดแล้ว
คือสุดแล้วครับ เมื่อกี้คุณใส่น้ำมันมันเยอะไปหน่อยครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
นะฮะ นะฮะนะอันนี้เป็นสูตรที่ในเกาหลีเขาใช้กันในฮ่องกงเขาใช้กันนะครับของคนไทยส่วนมากแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แห้งนะถ้าทำงี้ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่แห้งก็เป็นรีซอตโต้ไปเลยนะครับ
แห้งครับแห้งแห้ง
โต้ไปนะฮะ
แห้งอ่านแป๊บนึง
แล้วครับ
คั่วไปข้าง
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ยังยังครับยัง
ๆอาจจะดีแล้วจะดีแล้วเพราะข้างกระทะก็ร้อนเหมือนกันได้ได้นะฮะแน
นี่ทำไปอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าสำคัญที่สุดคือวิธีการจำง่ายๆเอาข้าวมาแล้วไข่ต่อเข้าไปหนึ่ง
่
อ่าตอกเข้าไป
ฟองก่อน
แล้วคลุกกันก่อน
แล้วก็ผสมคลุกกันให้เข้ากัน
อ่ะ
แล้วก็เอาต้นหอมไอ้ไปผัด
สูตร
เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว
ก่อน
สูตรนี้นะครับคุณจะไม่ได้เห็นไข่เป็นชิ้นๆ
ใช่
ไข่ทั้งหมดมันจะซึมเข้าไปใน
อ๋อ
เคลือบข้าว
ข้าว
มันจะเคลือบข้าว
และมีข้อแนะนำว่าคุณควรจะใช้ข้าวที่ไม่แฉะค่อนข้างแห้ง
ใช่ใช่
หรือคุณเอาข้าวเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ยิ่งดี
ข้าวเก่าข้าวเก่าข้าวเก่า
อ่ายิ่งดีใหญ่เพราะว่ามันจะแอบสอบหรือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่อ๋ออ๋อเติมนี่เลยเติมนี่เลยนี่
มันจะดูดซึม ไข่
พริกไทย
นี่นี่นี่พริก
นิดนึงนิดนึง
พริกไทย
ไทยพริกไทยให้เชฟเลยให้เชฟเลย
อ่าอย่าเยอะนะอย่าเยอะ
ไม่
พริกไทยอย่าเยอะ
หมดเลยเชฟ
หมดหมดอยู่แล้วครับ
หมดอยู่แล้วเชฟไม่ต้องห่วงอ่ะเออ
โอ้ยจริงเหรอฮะโอ้โ
ใช่
อ๋องี้ถ้าถ้าเป็นของเด็กเราก็ไม่ต้องใส่พริกไทยถูกไหม
หเชฟ พริกไทยนะ
ก็ลองให้เด็กกินพริกไทยบ้าง
ใส่ได้เด็กก็ต้องหัดกินบ้างแต่ไม่ใช่
เออ
ตอก
อะไร
มา
ข้างหลังเกาหลี
เด็กอะไรก็ไม่กินอะไรก็
แล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ตอกข้างหลังเกาหลี
ไม่กินไม่ถูกหรอก
อ่า
ที่บ้านผมยังหัดให้เด็กกินพริกขี้หนูสวนเลย
โอ้ ไม่จริงไม่จริง
อ๋อไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย มาแล้วเห็นไหมล่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันดิ้นยังดิ้นยัง
มันดิ้นแล้วดุกดิก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
ดุกดิกแล้วเนี่ยเนี่ย
อีกนิดนึง
แล้วนะ
คุณผู้ชมพอมันดีดกับกระทะนะฮะดีดกับกระทะตึ๊ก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 ก็ถือว่าเริ่มใช้ได้
เออ
อ่า
ก็สามารถโรยพริกทงพริกไทยเมื่อสักครู่แล้วพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลย
อืม นี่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 
อีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึง
อ่าเริ่มแห้งแล้วขออีกนิดนึง
พี่แล้วไข่อีกฟองเราไม่ต้องใส่อะไรเหรอ
ไม่ต้องใส่ครับ
ไม่เมื่อกี้เขาเอาไข่มาให้ดูว่าสำหรับสองสองสองจาน
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ถ้าใครจะทานสองท่านก็ข้าวสองถ้วย
แต่อันนี้จานเดียวก็ฟองเดียวอ๋อ
อุ้ยเริ่มแห้งแล้วอ่าเริ่มแห้งแล้ว
อืม
อืม
อุ้ยน่ากินนะเนี่ย
น่าใช้ได้อยู่โก้นี่มีพรสวรรค์นะทำอะไรแบบนี้ได้หมดทุกอย่างเลย
เออ เขาทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดได้หมด
โอ้ขอบคุณ
อืม
เนี่ยเนี่ยดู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 
มากครับพี่ขอบคุณมากครับ
โกโก
นี่ข้าวเริ่มดีดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม
เห็นไหมดีดีจริงดีจริงดีจริงเห็นละเห็นละ
อืมอืมอืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยกระดกกระทะด้วย
นี่นี่นี่กระดิดีดดีดมาไกล
กระดกกระทะด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โหโอ้โหกระดกกระดกเฮ้ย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 มันไม่ลอยข้าวต้องลอยขึ้นมาเดี๋ยวกระดกปุ๊บปุ๊บแล้วแบบปุ๊บเอ
แรงๆเออ
อ
เดี๋ยวมันไม่แห้งครับ
อ๋อเหรออ๋อกระดกแล้วไม่แห้ง
แป๊บหนึ่งอ่ามาแล้วมาแล้วเอายังพอยัง
ดีดละพอละพอละเทเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วนะ
เทลงจาน
โอ้โหนี่นี่ไม่ต้อง
เฮ้ยนี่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 
เดี๋ยว
ไม่ต้องยุ่ง
นี่นี่นี่
พังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
ไม่ต้องยุ่งเขาหรอกไม่ต้องยุ่งเขาหรอก เห็นเขาทำอยากทำแล้วก็ทำเขาพัง
เอ้าเทดีๆเทดีๆให้มันร่วนๆซุยๆเข้าไว้
อ่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าโอเคปิดไฟครับ
มา
คือ
ปิดไฟ
ดึงเอาออกตึบฝับนี่
นี่
คือข้าวผัดต้นหอมอันนี้มันต้องแห้งใช่ไหม
ก็เทเลยเทเลย ใช่เทซุยๆ
ฮะ
เทซุยๆลงไป
ใส่ไปดิ
อ่า
แป๊บหนึ่งสิครับอาโถมันต้องมี
ไม่เอาเทเลย
อะไรเล่าหนูเป็นเชฟอย่ามายุ่งกับหนู
เขาให้เท
เอออ๋อ
อ๋อเขาจะใส่ถ้วย
จริงๆเมนูนี้มันไม่ต้องใส่ถ้วยนะครับ
ใช้ตัวนี้ดิใช้ถ้วยนี้ดิใช้ถ้วยนี้ดิใช้ถ้วยนี้ดิมันจะพอดี
เมนูนี้มันเป็นซุยๆ
หนูจะทำให้หลานหนูกินหลานหนูจะได้แบบอยากกินข้าวแบบในภัตตาคาร
ทำอะไร
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเขาจะใส่ในถ้วยคุณผู้ชมครับแล้วกดแล้วก็คว่ำลงเป็นแบบ
อ๋อ
เขาจะทำให้เป็น
กลมๆ
โอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับไม่เลอะเลย
ทรง
ไม่เลอะเทอะเลย
เช็ดให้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 อ่า สักครู่นะครับอาสักครู่นะครับ
อืม
คุณอย่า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 นั่นนะแม่เดี๋ยวมันไม่อร่อยนะ
ไม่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 
อ่ะแค่นี้พอโอเคอ่ะทำ
อืม โอเค อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ แหวบ
อ๋อ
แล้วไงต่อ
นี่เห็นไหมล่ะเหมือนเลยเห็นไหม้ล่ะเหมือนเลยแล้วก็โรยต้นเห็นนะฮะ
โอ
แค่นั้นเอง
แล้วนี่ผมก็จะเป็นแผนกทดลอง
โอเคเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้นะครับผมบอกเลยว่าทุกบ้านจะต้องผัดข้าวผัดสูตรนี้กันคนละนิดคนละหน่อยฮะ
ลองลองลอง เชฟ
คุณลำบากมากเลยครับ
ทำไมฮะ ชิมหน่อยชิมหน่อย
อืมช้อนกลางเฮ้ยโก
อืม
อร่อย
ใช้ได้เลยอ่ะ
โกอร่อยอร่อยไม่ได้ใช้ได้อร่อยอร่อย
ใช่ไหม
อืม
อร่อยเลยอร่อย
พี่นัทขอช้อนเดียวพอ
ไม่ได้ใช้ได้
พรุ่งนี้ทุกบ้าน
อือหือ
เมนูข้าวผัดหอมทุกบ้าน บอกได้เลย ข้าวผัดหอม
ถ้า ท่านผู้ชมทำนะตามนี้เลย
แบบนี้เลย
เป๊ะ
อร่อยจริงแต่บอกนิดขอให้มันเค็มนำนิดๆอย่างนี้อันนี้เค็มนำอร่อยจริงๆนะผู้ชม
อร่อย ใช่
ครับ
ครับพักตรงนี้สักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
สุดยอด
ครัวคุณต๋อย